ฮงเซียงกงกับพานิตาตลาดน้อยอะค่ะต้องไปกรมเจ้าท่าใช่ไหมโอเคได้แล้วสตูเนื้อมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวรูเป็นยังไงวะลงไปอีก30 เมตรเลี้ยวซ้ายไหนวะ เขาบอกว่าถ้าเจออะไรที่มันซอยทรัพย์สินอะก็ให้เดินเข้าไปข้างในซอยเว้ยที่เหมือนกับเขาจะปิดแล้วอะแต่มันยังไม่ปิดเว้ย อิ่มอะอิ่มจนจะอ้วกตอนนี้ชินกำลังจะไปตลาดน้อยรู้มาว่าตลาดน้อยอะเป็นแค่ ชุมชนคนจีนชุมชนเก่าเก่ามากเก่าที่สุดรู้แค่ว่า ตลาดน้อยอ่ะอยู่ใกล้กับโรงแรมที่ชินทำงานอยู่แถวเจริญกรุงริมแม่น้ำทีเนี้ยถ้าอยากจะรู้ว่ามันมีเป็นแบบไหนไปยังไงเพราะชินแนะนำลูกค้านักท่องเที่ยวที่มาพักที่โรงแรมบ่อยๆก็อยากไปลองเองว่า มันเป็นยังไงชินไปถามกับพี่คงเซียสคนหนึ่งมาที่โรงแรมที่คนนี้เชื่อถือได้เขาเป็นคงเซียสที่คร่ำวอดในวงการความรู้ทุกอย่างในกรุงเทพมากกว่า 20 ปีเขาบอกว่าให้ไปฮงเซียงกงกับพานิตาโอเคฮงเซียงกงกับพานิตาก่อนที่จะไปหาสองร้านเนี้ยตลาดน้อย ไปยังไงก่อนที่ขอโทรหาพี่เม่น ฮัลโหลแม่ แม่หนูปรึกษาหน่อยแม่สะดวกคุยไหม แม่หนูถามหน่อยสิว่าตลาดน้อยไปยังไง ตอนนี้หนูอยู่อ่อนนุชแต่หนูจะไป BTS รถไฟฟ้าไปลงไม่สิมันต้องลง BTS ไหนอะตากสินเปล่า โอเคแล้วไงต่อ ขึ้นเรือจากสาทรไปที่ท่าเรือศรีพระยากรมเจ้าท่าโอเค สะพานตากสิน ก็ถึงแล้วที่สะพานตากสินเดี๋ยวไปดูว่าไปท่าเรือยังไงไปท่าเรือสาทรเรือด่วนเจ้าพระยา แล้วไปยังไงต่อเดี๋ยวนะเขาบอกให้มาทางนี้โดยยังไม่ต้องซื้อตั๋วเรืออ๋อจุดจำหน่ายตั๋วไปทางนี้ สวัสดีค่ะ ถ้าไปตลาดน้อยต้องไปลงตรงไหน กรมเจ้าท่าได้ต้องซื้อตั๋วตรงนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องผู้ไปนะรถไฟขวา
แล้วหนูต้องไปซื้อตั๋วข้างในเหรอคะ โอเค ตั๋วสรุปต้องไป ไปเรือนี้ ไอ้นะคะ
เราไปไหนจ๊ะ
ไปตลาดน้อยอะค่ะต้องไปกรมเจ้าท่าใช่ไหมโอเคได้แล้วหนูต้องซื้อตั๋วตรงไหน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรา
โอเคได้หนูไปนั่งได้เลยเนาะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะนั่งก่อน
ค่ะพี่คะไปตลาดน้อยต้องไปลงที่ท่าเรือ
กรมเจ้าท่าค่ะพี่
กรมเจ้าท่าโอเคได้ค่ะ ไปกรมเจ้าท่า20 บาท จากท่าเรือสาทรเรืออะไรก็ไม่รู้ พี่คะหนูจะไปตลาดน้อย
เดินตรงไปอะครับ
เดินตรงไปค่ะ
ใช่ก็เจอเลยตลาดน้อยฮะ
ฮะเดินตรงไปตามทางเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เจอตลาดน้อยเลย
ตลาดน้อยก็คือบริเวณนี้แหละครับ
อ๋อโอเค
อยู่ในหมู่บ้าน
พี่คะแล้วฮงเซียงกงอยู่ตรงไหนอะ
องเซียง
รู้จักไหม
มันเป็นอะไรมันเป็น ร้านอาหารหรือว่ามันเป็นอะไร
เป็น ร้านอาหาร
ผมรู้แล้วอยู่ไหน
พี่รู้จักใช่ไหม
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวผมไปทางนั้นพอดี
อ๋อพี่จะไปกับหนูใช่ไหม
ไม่ผมไปทางนั้นพอดี
<laughs> อ๋อโอเค
ก็จะเป็นรถเต่าสุดคลาสสิก
ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันน่ะหรอ
ใช่ตรงนี้
มอไซค์นี่ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้น่าจะ ยังขับได้อยู่
นี่เป็นไฮไลท์ เรียงตรงนี้ใช่ไหม
คงเป็นตรงนี้
อ๋อนี่ไงเจอแล้วใช่ไหมใช่ปะเนี่ยนะ เฮ้ยแม่งร้านชิคดีว่ะ เข้าไปข้างในใช่ไหมขอบคุณนะคะพี่กินด้วยกันไหม
ครับ ไม่กินครับ
<laughs> ก็มาถึงร้านฮงเซียงกงแล้วนะคะนี่ ว้าวเป็นร้านที่ชิคมาก มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะ ได้แล้ว เราต้องรอสตูเนื้อก่อนตอนนี้ได้แต่ กาแฟน้ำส้มตลาดน้อย อะไรวะ ตลาดน้อย Orange Coffee ก็คือกาแฟส้ม จะบอกว่า มันอร่อยมากมันเป็น อเมริกาน้ำส้มที่น้ำส้มแบบไม่ใช่น้ำส้มขวดมันไม่ใช่น้ำส้มแบบน้ำส้มแมนดาริน มันเป็นน้ำส้มจี๊ดมันเป็นส้มที่น้ำเยอะมากลูกเล็กๆเป็นส้มจี๊ดอะแล้วพอมันใส่เนี่ยมันอร่อยมากเว้ยแล้วก็ กลิ่นมันหอมมากหอมมากจริงๆอร่อยอยากให้มาลอง อันนี้คือ signature จริงๆอร่อยอร่อยให้10 เต็ม 10อร่อย happy happy มากบรรยากาศในร้านก็คือดี ระหว่างที่รอหาข้อมูลตลาดน้อยกันก่อนดีกว่า search Google เป็น ความเก่าสไตล์จีนมีร้านก๋วยเตี๋ยวรูเป็นยังไงวะเตี๋ยวรูเป็นร้านอยู่ติดริมถนนเหมือนอยู่ในรูอ๋อก็คือจริงๆมันก็คือร้านปกติแหละแต่ว่ามันอยู่ในรูในซอกในหลืบมันก็เลยกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรูมันเป็นบะหมี่แห้งทุกอย่าง มันต้องโดนปะเอาจริงมันต้องโดนปะก๋วยเตี๋ยวแห้งอะอ่ะฉันจุด mark ก็แล้วนะเดี๋ยวพอเสร็จจากฮงเซียงกงนี่ไปปุ๊บใช่ไหมก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆถ้าเจอร้านไหนน่าโดนก็จะโดนขนมปังปิ้งที่เก่าแก่และปิ้งบนตะแกรงเตาถ่านมันหายากมากเว้ยอีปิ้งตรงเตาถ่านแบบขนมปังชิ้นหนาๆใช่ป่ะแล้วโรยแล้วราดแล้วมันมีเนยอ่ะแล้วมีแยมแล้วมีน้ำตาลอ่ะแบบ <laughs> นมอย่างเงี้ย ได้แล้วสตูเนื้อมันน่ากินมากอะจริงๆอะชินงงคือที่เนี่ย เขาเสิร์ฟแบบนี้แล้วเขาก็เสิร์ฟส้อมสองอันใช่ปะ คือวิธีการกินสตูเนื้อมันต้องกินกับส้อมสองอันเหรอ อันนี้ชินงงชินสงสัยจริงๆเพราะชินไม่รู้ หรืออาจจะเป็นการกินของที่นี่หรือว่ายังไงวะโทรหาเชฟดีกว่าโทรหาแม่กุ้งตอนนี้แม่กุ้งทำงานอยู่ฮ่องกงลองโทรดูว่า วิธีการกินสตูเนื้อที่ถูกต้องอ่ะมันต้องกิน ช้อนกับส้อมหรือว่ามันต้องกิน ส้อมสองอันเรื่องนี้ชินจะให้เชฟมา confirm ฮัลโหลแม่ แม่หนูปรึกษาหน่อยสิแบบ quick question เลยสตูเนื้อมันต้องกินกับส้อมสองอันหรือว่าช้อนกับส้อมอ่ะ
สตูเนื้อ
ใช่
บีฟที่เป็นก้อนๆเหรอ
ใช่ใช่
ก้อนกับมีด
แล้วหนูอะอยู่ที่ร้านแล้วเขาอะเสิร์ฟส้อมสองอันให้หนูแล้วหนูมันถูกมันเป็น signature ของร้านหรือว่ามันเป็นวิธีการกินของมันอยู่แล้วอะ
ไอ้มันไม่มีช้อนไอ้มันไม่มีมีดมันเลยให้ช้อนสองอัน
อ๋อก็คือมันใช้กันได้ถูกต้องไหม มันมีเฟรนช์ฟรายด้วยถูกต้องไหม
แล้วแต่มันจะมีแบบพวกแบบ mashed potato เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นอะไรก็ได้คือมันเป็นเหมือนแบบ side dish กินได้หมด
เออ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 อย่างนั้นฉันว่าน่าจะเป็น signature ของร้านแหละ โอเคขอบคุณค่ะแม่ฉันสงสัยเฉยๆขอบคุณค่ะ มันต้องกินกับส้อม กับมีด ที่ร้านน่าจะเป็น signature ของมันของเขาแหละคือสตูเนื้อที่เป็นเฟรนช์ฟรายท็อปปิ้งอ๋อมันอาจจะเป็นเพราะเฟรนช์ฟรายไงมันก็เลยเป็นส้อมสองอันเข้าใจ ดี ดี ยืดดีตรงชีสข้างบนนี้ใช่ปะ เนี่ยมันมีรอยไหม้ๆอ่ะ เขาน่าจะใช้ไฟมาไหม้จากตัวชีสอ่ะแล้วมันหอมมันดีแล้วเนื้อมันอ่ะก็คือนุ่มคือดีแล้วฉันไม่รู้ด้วยว่าเขาทำยังไงแต่มันดี ทำอาหารไม่เป็นแล้วฉันก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงรู้แค่ว่า อร่อยไม่อร่อย แต่อันเนี้ยดี จบจากร้านฮงเซียงกงเดี๋ยวจะไปเดินดูต่อเรื่อยๆว่า จะมีที่ไหนให้ไปอีกบ้างเขาบอกว่าถ้าตรงไปก็จะตรงไปขวามือใช่ไหมจะเป็นร้านปานิตา แล้วยังไงต่อ ว่าฉันเปิด Google ก่อนนะถ้า by walk จะเป็น7 นาทีเขาบอกว่าชินต้อง เดินหันหลังกลับว่ะ เดินมาทางนี้ตรงไปอีก30 เมตรเลี้ยวซ้ายไหนวะ เขาบอกว่าถ้าเจออะไรที่มันซอยทรัพย์สินอ่ะก็ให้เดินเข้าไปข้างในซอยเว้ยแล้วมันก็เป็นซอยแบบนี้อ่ะ โอ้ my god แม่ คุณยายค่ะร้านปานิตาอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อะไรนะ
ร้านปานิตา
อะไร
ร้านกาแฟปานิตา
เนี่ยร้านนี้เปล่าแล้วไปนี่นี่นี่หนูยายบอกร้านนี้ไม่มีหนูก็เดินไปอีก สองสามห้องหรือมองตรงข้ามนะยายอ่านหนังสือไม่ออก
ได้ร้านนี้ก็มีใช่ไหมคะ
นี่เนี่ยตรงไอ้เนี่ยกระจกอ่ะ
ข้างๆเนี่ยเหรอคะ
เนี่ยมองไปเลยเดินไปเลยขวามือเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวคะโอเคขอบคุณมากค่ะ คือมันอยู่ตรงนี้วะเนี่ยมันอยู่ข้างๆเนี่ยข้างกำแพงเนี่ยนี่ ฉันว่าอันนี้นี่ไงเจอแล้ว ทำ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  finally เป็นร้านสไตล์วินเทจปานิตา ร้านอยู่ในหลืบจริง อย่างที่เขา confirm กันหายากจริงถ้าไม่สังเกตเพราะป้ายแบบ ป้ายเล็กจริงร้านปานิตาเป็นสไตล์ความคลาสสิกเก่าแก่ก็จริงมันคลาสสิกจริงมันวินเทจจริงเป็นไทยโบราณสไตล์จีน ได้แล้วอันนี้เขาให้มาเป็นแบบแก้วพลาสติกแล้วก็ เป็นกระดาษจริงๆว่าน่าจะเป็นเพราะสไตล์ new normal ป่ะเขาเลยให้เป็นแบบ take away ก็เข้าใจได้นะ โควิดอ่ะ เขาเขียน มันคือเมนู นี่ lemon tart แล้วก็เป็น rose rosa เป็นกุหลาบหอมดีนะหอมกุหลาบมีความกุหลาบจริงๆเพราะมีกลิ่นกุหลาบ สีมันสวยเนาะเป็นสีแบบ สีตัวเล็กแหละแรดมากเลยอ่ะ โอชิมลิ้นจี่ของคุณ ดี มันมีความแบบ หอมลิ้นจี่ หวานลิ้นจี่ ซ่าโซดา หวานไม่มากแล้วก็ หอมกุหลาบปิดท้าย มันจะมีความแบบนัวของกลิ่นลิ้นจี่กลิ่นกุหลาบ อุ่มเข้าไปในปากอ่ะ ดี ดีนะเปรี้ยวกำลังดี มีส้มมีสตรอเบอรี่ มันตัดกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะแป้งอะ มันแป้งตัวดี ดีถ้ามันสมกับการรอคอยกับการแบบการหายากๆแล้วมาแบบ ร้อนๆอ่ะ เหนื่อยๆมากินอย่างเงี้ย fresh fresh มากน้ำลายแตกเลยปาก fresh มากดี อยากให้มาลอง ของตัวเนี้ยดี ดี จากร้านปานิตาแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าเราน่าจะไปหา อะไรกินอีกนิดนึงเนาะถ้าเจอก็คือเจอถ้าไม่เจอก็คือกลับจริงๆนะก็หลงเหมือนกันถ้าชินไปถามร้านหมูตุ๋นถ้าถามว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลุยตรงไหนเขาจะด่าถูกปะ ขอโทษนะคะขอถามหน่อยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรูอยู่ตรงไหนพอทราบไหมเอ่ย
เดินออกไปทางปากซอยเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวามือ
ถึงเลยใช่ไหมคะ
จะผ่านเซเว่นนะคะ
ผ่านเซเว่น
ผ่านเซเว่นไปประมาณ2 ห้องได้เนาะ
ได้ผลเว้ยถามคน local ตรงไป หน้าปากซอยเจริญกรุง22เดินไปนิดนึงจากเซเว่น เลยไป2ห้องเข้าไปในซอยถึงเลยอ่ะไปดูจริงๆนะ ตอนนี้ฉันอิ่มจะอ้วกอยู่แล้วอะ แต่อยากไปลองว่าเป็นยังไงวะอ้วกก็คืออ้วกอะ แต่ให้ได้กินก่อน
เดี๋ยวลุงมันจะมีเปิดตอน4 โมงเย็นอีกร้านนึงอะค่ะ
โอเคไปทางไหนคะ
เดินสะพานเนี้ยลงไปแล้วเดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวตรงสะพานนี่แหละ
ค่ะค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆเลยมันจะผ่านอเมซอน
อเมซอนค่ะ
แล้วก็เดินตรงไปอีก
ค่ะ
ไปประมาณ100 เมตรได้อ่ะ
100 เมตรค่ะโอเคได้
ค่ะ มันจะติดกับเซเว่นเลยอะค่ะ
ถึงกับเซเว่นค่ะข้ามเลยอเมซอนไปก่อน
ค่ะก็เลยอเมซอนก่อนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ป่านนี้น่าจะปิดแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวรีบไปดูขอบคุณมากค่ะอ่ะร้านก็จะปิดแล้วไม่รู้ปิดหรือยังแล้วก็หลงสรุปก็คือหลง หาก๋วยเตี๋ยวรู้ไม่เจอ เซเว่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ เลยอเมซอนไปนิดนึงอ่ะไปดูแล้วนี่คืออเมซอน แล้วคุณป้าบอกให้เลยอเมซอนไป โอเค ใช่ไหมก่อนฉันว่าถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวรูถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวรู my god น้ำตาจะไหลจะปิดยังวะ อันนี้ปิดหรือยังคะ
อ๋อยังจ้ะ
ยังใช่ไหมคะโอเคเอาเส้นบะหมี่ค่ะ
บะหมี่นะ
บะหมี่แห้ง
ใส่เคี้ยวหมูไหม
ใส่ค่ะ ถึงแล้ว แล้วสุดท้ายฉันก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวรู ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในรูจริงในหลืบจริง อะไรจริงแล้วหาถ้าไม่สังเกตก็คือไม่รู้เลย at all เป็นร้านที่เหมือนกับเขาจะปิดแล้วอะแต่มันยังไม่ปิดเว้ย ไปต่อ ไปกินต่อจะร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดินตรงไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วจะเจอร้านขนมปังนั้น มันอิ่มอ่ะอิ่มจนจะอ้วก ถึงแล้ว2 แผ่นค่ะ เนยนมค่ะ เดี๋ยวชินจะชิมให้ว่า ชิ้นหนึ่งพอว่าอร่อยไม่อร่อยแล้วที่เหลือชินจะกลับไปกินที่บ้านเพราะว่าอิ่มไม่ไหวแล้วจะอ้วก ดี สรุปก็คือดีดีสมคำล่ำลือ มันหอมเนย หอมมาจากเตาอะเตาถ่านอะมันหอมจริง มันมีความนมมันเข้มข้นมันแบบอู้ อร่อย แต่ที่เหลือเดี๋ยวขอไปกินที่บ้านเพราะไม่ไหวแล้ว แล้วทริปนี้ก็จบตลาดน้อย กับอะไรก็ไม่รู้งงๆหลงๆก็เป็นประสบการณ์เปิดโลกดีชอบ ถ้าเกิด ใครที่อยู่ในกรุงเทพ แล้วหยุดสัก1 วันเหมือนชินอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้จะไปไหนแล้วอยากหาที่ที่แบบ ชิคๆหน่อย คลาสสิกคลาสสิกหรือวินเทจมาถ่ายรูปเล่นหรือ มา สไตล์แบบ local culture อย่างเงี้ย แนะนำ ให้มาตลาดน้อยดีของกินดีเยอะ อร่อย แล้วเดี๋ยว ชินกลับ ท่าเรือก่อนคลิปดีบ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณพี่เม่นทองเสียโรงแรม5 ดาวริมน้ำแห่งหนึ่งที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีขอบคุณพี่ต้อคนที่พามาร้านฮงยังกงแล้วก็ทุกๆคน ที่ชินถามทาง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย